บ้านแพง ที่ออกรายการอาจารย์สลาด้วย อุ๊ย แสดงว่าป้าเรียกผิด แม่เรียกผิด ใช่ๆนกเข้าไป น่าจะไลฟ์อยู่อีก15นาที ไหนๆได้กำลังใจจากน้องๆแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วมือ เห็นแล้ว ลูกแม่ ลูกแม่ ถูกแม่ฝากแฝด ถูกแม่ฝากฝาแฝด มีบอแบมกับบอม อ๋อ เขาเป็นฝาแฝด แบมกับบอม แสดงว่าเป็นฝาแฝดที่หญิงกับชาย นกหล่อไหม แมวของน้าตัวเนี้ย The Winner The Winner มาทางนี้ โชว์หน้าหน่อย โชว์ความหล่อหน่อย นี่ หล่อไหมล่ะ วินเนอร์ หน้าเหมือนชาญบอนสันเลย วินเนอร์ <laughs> ไหนจิ จิมานี่ เนี่ย หญิงกับหญิง อ๋อ เขาเป็นฝาแฝดจริงๆใช่ไหมหนึ่ง อุ้ยมีนักร้องฝาแฝดคือ เมื่อก่อนเนี่ยก็มีนะ ละอองดาวสกาวเดือนหรืออะไรแล้วก็มีนักร้องฝาแฝด หล่อมาก <laughs> นั่นไงหล่อไหมล่ะ โอ้โห หล่อที่สุด ใจดีด้วย <laughs> เดี๋ยวแม่ต้องเข้าไปดูแล้ว บอมกับแบม เพลงดังเขามีเพลงเป็นของตัวเขาเอง เขามีเพลงของเขาหรือยังน่ะหนึ่ง เขามองดู เขามองดูจิ อีก13นาที ถอยไปหน่อย ถอยไปหน่อยรูปหล่อ อีกคนกำลังเข้าวงตอนนี้ทำสวนอยู่ อ๋อ ตั้งท่า ตั้งท่าเสือหมอบ ยังไม่มีเพลงเป็นของตัวเอง ยังเลยค่ะหมอ มีช่องเดียวนั่นแหละค่ะที่รอให้ apply ค่ะ มีช่องเดียวนั่นแหละค่ะ ช่องนี้อีกยาวไกลค่ะ แฝดคู่นี้อนาคตจะดังอยู่ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูแล้ว ก็ทั้งหมอทั้งสกลยังไม่มีใครว่างให้ป้าถาม ยังไม่มีใครว่างให้ป้าถามที่ยังไม่กล้าที่จะทำอะ กลัวมันจะ กลัวมันจะทำผิดค่ะ จะทำให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้ค่ะ โอ้ถามหลาย ก็ต้องถาม มันมีอยู่3ข้อใช่ไหมคะ งั้นป้าจะลองทำเอง ถ้าหากทำเองแล้วเนี่ย มันเกิดการผิดพลาดมันแก้ได้ไหมคะ หมอบอกกินแล้วครับพี่หนึ่ง พูดเยอะไม่ได้พี่หมอ อ๋อ